สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะฮะ Yamaha นะครับ อาร์ สิบห้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คันนี้ออกใหม่อยู่แสนนิดๆนะฮะ คันนี้บอกเลยนะครับ ของแต่ง สามสิบสอง รายการนะครับ มีบิลของแต่งให้ดูนะฮะ เยอะมากๆ คุ้มๆเลย แต่งหมดไป สามหมื่น กว่าบาทนะฮะคันนี้ เลขไมล์หลักพันโลนะครับ ดูยางนะครับ ดอกใหม่ๆนะครับ ใช้ยาวๆเลย ยังเป็นท่อเดิมนะครับผม แต่ที่เป็นสีทองทองทั้งหมดนะ เป็นของแต่งหมดเลย เกียร์โยงนะฮะ สวยๆเลยนะครับ แต่งมาจบๆเลยคันนี้ ตัวจริงนี่คันใหญ่อยู่นะครับ คันใหญ่มาก เนี่ยจะมีไฟด้านหน้า โคตรดุนะฮะ ปั๊มบนนะครับผม เกียร์ กันสะบัดนะฮะ ดู ดู ดูตรงแฮนด์นะครับ ฟิวขี่ อะไหล่เต็มๆเลย คันนี้ สภาพนะครับ ไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะครับ แถมของแต่งไปด้วยเลยนะฮะ คันนี้ ดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ สี่พันสามร้อยสามสิบเอ็ด ไมล์นะฮะ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ สภาพเครื่องยนต์ฮะ ไม่ต้องพูดถึงเลย คือเหมือนใหม่ เข้าเกียร์นี่นิ่มๆนะครับ ใครหาอยู่นี่คันนี้บอกเลยนะครับ ไม่ควรพลาดนะ พลาดแล้วพลาดเลยนะครับผมสภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะฮะ คันนี้นะครับ ขอ ขออนุญาตนะ เปิดขายนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทก็พอนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ออกมาอยู่แสนนิดๆนะฮะ ถ้าบวกของแต่งไปด้วยก็ประมาณแสนสี่แสนห้าได้ คันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจนะครับผมติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ